สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายยมจะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีโบราณเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมของไทย 20 ชนิดกันว่าเขามีอะไรบ้าง แล้วยายสะสมมาในบ้านเนี่ยได้แล้วทั้งหมดกี่ชนิด ยายจะพาชมกันค่ะ ในบรรดาบอนโบราณ 20 ชนิดนี้ก็จะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ ยายขออนุญาตอ่านโพยนิดนึงนะคะ เพราะมันเยอะ ก็จะมีอีเหนา ช้างเผือกใบบัว วัวแดง ผีเสื้อชมพู เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ร่อนทอง ชมพูอันดามัน นกกระทา ทับทิมเม็ดใหญ่ ทับทิมเม็ดเล็ก ปาเต๊ะ นางไหม สาวน้อยป่าแป้ง เสือพราน กวักโพเงิน กวักโพทอง พญาเสวต ลูกไม้ป่าก้านดำ ลูกไม้ป่าก้านชมพู 20 ชนิดนี้ยายเริ่มสะสมมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่จะครบหรือไม่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ จากชนิดที่ 1 ก่อนนะคะ ชนิดที่ 1 ก็คือ สาวน้อยป่าแป้ง ลักษณะของเขาก็จะเป็น บอนใบสีเขียวนะคะ พื้นสีเขียวกระดูกสีเขียวมีลายกระจายอยู่ตามใบเต็มไปหมดเป็นจุดๆ ลักษณะของจุดที่กระจายอยู่ตามใบก็จะเป็น สีขาวกับสีแดงค่ะ ต้นของบอน ชนิดนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ ต่อไปจะเป็นชนิดที่สองชนิดที่สองคือผีเสื้อชมพู ก็จะเป็นบอน ใบยาว เขียวมีกระดูกและเส้นสี เขียวเหมือนกัน มีลายจุดกระจายอยู่ทั่วเต็มใบ ลักษณะของลายจุดจะเป็นสีชมพูชัดเจนค่ะลำต้นของเขานะคะลำต้นของเขาก็จะเป็น สีชมพูลายน้ำตาลค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่สาม ชนิดที่สามคือกวักโพทองลักษณะของเขาก็จะเป็น ใบเหมือนใบโพเลยค่ะเพื่อนๆ ใบตรงกลางของเขาจะมีกระดูก เส้นสีชมพูอ่อนๆ มีลายพล่าวิ่งอยู่ตรงกลางใบสีขาวเต็มไปหมดเลยค่ะลำต้นจะเป็นสีเขียวค่ะ ชนิดที่สี่คือลูกไม้ป่าก้านดำ ลักษณะของลูกไม้ป่าก้านดำก็คือจะเป็นบอนโบราณบอนใบยาวเหมือนกัน สีของใบจะเป็นสีเขียว กระดูกและเส้นตรงกลางของใบจะเป็นสี แดงอมม่วงค่ะ สี แดงอมม่วงของเขาเนี่ยจะ กระจายฝังอยู่ตามพื้นใบ เป็นเส้นเส้นสีม่วงแดงเต็มใบไปหมดเห็นไหมคะ ใบ เส้นเล็กๆเนี่ยค่ะเนี่ยตามใบเขาเนี่ยจะกระจายฝังอยู่ตามพื้นใบเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ลักษณะของลำต้นของเขาก็จะเป็นสีดำแล้วค่ะสมชื่อเขาแหละลูกไม้ป่าก้านดำ ต่อไปเป็นชนิดที่5ชนิดที่5คือนางไหมลักษณะของใบของเขาจะ เป็น ใบสีเขียว แล้วก็ป้ายแดง ลักษณะของเส้นของใบก็จะเป็น สีแดงอมเขียวค่ะ ลักษณะของ ลำต้นจะเป็นสีดำค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่6ค่ะคือทับทิมเม็ดใหญ่ ทับทิม เม็ดใหญ่ลักษณะของใบจะเป็นสีเขียว เส้นและกระดูกตรงกลางจะเป็นสีขาวค่ะ จะมีเม็ดสีแดงเม็ดใหญ่ๆ กระจายอยู่ทั่วใบแต่ไม่เยอะมาก ลักษณะเม็ดของเขาจะเป็นเม็ดสีแดงใหญ่และสีเข้มเห็นชัดเจนเลยนะคะแล้วเขาก็จะมีผ้าสีขาววิ่งอยู่ตรงกลางใบเต็มไปหมดลักษณะของลำต้นเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ชนิดที่7แดงวัวหรือวัวแดง ใบเขาจะมีสีเขียว ตรงเส้น กระดูกและลายเส้นจะเป็นสีชมพูอ่อนๆตรงกลางของใบกินเข้าไปประมาณครึ่งนึงเนี่ยจะมีผ้าชมพู อยู่เต็มเกือบครึ่งใบเลยค่ะ ลักษณะของลำต้นจะเป็นสีเขียวค่ะ ชนิดที่8ค่ะชนิดที่8คือปาเต๊ะปาเต๊ะเป็น บอนใบพื้นสีเขียวค่ะ เส้นกระดูก และลายเส้นตรงกลางจะเป็น สีเขียวค่ะเพื่อนสีเขียวอมน้ำตาล แล้วก็ตรงลายเส้นสีเขียวอมน้ำตาลก็จะมีผ้าของสีชมพูวิ่งตามเส้นกระดูกและ เส้นของใบสีชมพูจางๆแล้วก็จะมีเม็ด สีชมพูกระจายอยู่เต็มใบ ทั่วไปหมดตรงกลางของใบก็จะมีผ้าสีชมพูอ่อนๆกระจายผ้าตามตรงกลางของใบเต็มไปหมดอีกเหมือนกัน ลักษณะของลำต้นเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนสีเขียวเข้มเลย ต่อไปเป็นชนิดที่ 9 ค่ะ ชนิดที่ 9 คือช้างเผือกใบบัว พื้นใบสีเขียวนะคะ เส้นกลางกระดูกลายเส้นเป็นสีชมพูเข้ม ยาวออกมาจนเกือบถึงขอบใบ ตรงกลางของใบจะมีวิ่งผ้าสีชมพูอ่อนๆ แล้วลักษณะของลำต้นจะเป็นสีชมพูลายจุดสีน้ำตาล ต่อไปเป็นชนิดที่ 10 ค่ะ ชนิดที่ 10 คือเจ้ากรุงไกเซอร์ใบยาวและ พื้นใบสีเขียว ลายเส้นและกระดูกตรงกลางเป็น สี แดงอม ชมพู มีลายจุดกระจายอยู่เต็ม ใบทั่วไปหมดสีชมพูอ่อนๆ กระจายอยู่ ตามใบเต็มไปหมด ลักษณะของลำต้นนะคะลำต้นของเขาสีชมพูอมน้ำตาลค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่ 11 ค่ะ ชนิดที่ 11 คืออีเหนา บอนสีใบยาว พื้นสีของเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม กระดูกและเส้น มีสีเขียว แต่จะมี ความกัดสีของสีขาวเต็มใบโพลนไปหมดเลยค่ะ บางใบเขาก็จะกัดสีเยอะเป็นขาวเยอะ แต่บางใบก็จะกัดสีน้อย อย่างเช่นใบนี้นะคะเขาจะกัดสีเยอะขาวโพลนไปหมด แต่ใบนี้ยังกัดไม่เยอะ ต่อไปเป็นชนิดที่ 12 ชนิดที่ 12 ก็คือทับทิมเม็ดเล็ก ทับทิมเม็ดเล็กจะมีหลายชนิดนะคะ จะมีแบบทับทิมแดงก็มีทับทิมชมพูก็มี แต่อันนี้ที่ยายจะให้ดูก็คือเป็นทับทิมแดงค่ะ ลักษณะของใบจะเป็นใบสีเขียว มี จุด สีแดงเข้ม กระจายเต็มใบไปหมด แล้วก็กระดูกและลายเส้นตรงกลางของใบจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ ลำต้นนะคะลำต้นของเขาจะมี สองสีค่ะ เขียวแล้วก็จะมีลายเส้นสีดำ ต่อไปเป็นชนิดที่ 13 ค่ะ ชนิดที่ 13 คือนกกระทา ลักษณะของใบสีพื้นสีเขียวเข้ม เส้นกระดูกตรงกลางจะเป็นสีชมพู มีลายจุด กระจายตามใบเยอะเต็มไปหมดจุดเล็กจุดน้อยนะคะ แต่จุดของเขาเนี่ยจะไม่เปลือติดกัน แต่เขากระจายของเขาอยู่จุดใครจุดมันเยอะมากเต็มใบไปหมด ลักษณะของจุดเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ ลำต้นของเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีเส้นดำวิ่งตาม ก้าน สองสีเขียวกับดำค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่ 14 ค่ะ ชนิดที่ 14 คือ เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงเดนมาร์กลักษณะของใบจะเป็นพื้นสีเขียวเข้ม กระดูก และลายเส้นตรงกลางจะเป็นสีแดงอมชมพู บริเวณของใบจะมีจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบเต็มไปหมดเลยค่ะ ลักษณะของจุดของเขานี่จะไม่เป็นเม็ดใครเม็ดมันนะคะ จะเป็นจุดแบบพล่าเต็ม พืชเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าเขาโตเต็มที่ลักษณะของจุดสีชมพูของเขานี่จะกระจายพืชเป็นสีชมพูเป็นพื้นไปหมดเลยค่ะ ลักษณะของลำต้นของเขานะคะ ลักษณะลำต้นของเขาจะเป็น สีน้ำตาลอมชมพูค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่ 15 ค่ะ ชนิดที่ 15 คือ ชมพูอันดามัน ชมพูอันดามันลักษณะของใบเขาจะเป็นพื้นสีเขียว เส้นตรงกลางและกระดูกจะเป็นสีชมพูเข้มเลยค่ะ แล้วก็ ในพื้นใบของเขาก็จะมีลายเส้นเล็กๆของสีชมพูขึ้นให้เราเห็นเต็มไปหมด ในบริเวณใบของเขานะคะ จะไม่มีแต่สีเขียวอย่างเดียว ลักษณะของใบเขาจะเป็นใบบางๆค่ะ ถ้าเขากัดสี ถ้าเขาโตเต็มที่เขากัดสีนะคะเพื่อนๆ ไอ้ตรงบริเวณตรงกลางใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพู ทั้งใบเลยค่ะ ลักษณะของลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาจะเป็นลักษณะ สีดำน้ำตาล ต่อไปจะเป็นชนิดที่ 16 ค่ะ ชนิดที่ 16 คือร่อนทองลักษณะของ ใบของเขาจะเป็นพื้นสีเขียวเข้ม ตรงกลางลายเส้นและกระดูกจะเป็นสีชมพูเข้มอีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีความพร่าของสีชมพูอยู่ตาม เส้นขอบตรงกลางออกมาพร่าตามลายเส้นกระดูกและลายเส้นของใบออกมาเป็นแฉกสวยงามเลยค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีลายจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบเต็มไปหมดเลยนะคะ ลายจุดสีชมพูก็จะมีความสีชัดเจนมาก แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งก็คือลายผ้าสีขาวของเขาค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยลายผ้าสีขาวของเขาก็จะกระจายอยู่รอบๆความผ้าสีชมพูอีก ชั้นหนึ่งทำให้ใบของเขามีความ สวยงามมีมิติขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือชนิดที่ 16 ร่อนทองค่ะ ลักษณะของต้นเขานะคะลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ ต่อไปเป็นชนิดที่ 17 ค่ะ พระยาเสวต ชนิดที่ 18 กวักโพเงิน ชนิดที่ 19 เสือพรานค่ะ ชนิดที่ 20 ยายไม่มีภาพให้ชมค่ะ ยายพยายามหาตามโซเชียลแล้วหาไม่ได้เลย ชนิดที่ 20 คือลูกไม้ป่าก้านชมพูค่ะ ส่วนชนิดที่ 17 18 19 และ 20 บ้านยายยังไม่มีค่ะ ยายยังสะสมไม่ครบ สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ